ที่อำเภอเนินมะปรางครับคุณผู้ชมเทศบาลตำบล บ้านมุงนะครับเปิดจุดท่องเที่ยวปีนเขาหินปูนครับมีความสวยงามมากๆเปิดขุนเขาต้อนรับลมหนาวกันจะเป็นอย่างไรไปติดตามครับ ที่บริเวณหมู่ที่ 1 บ้านมุงนะครับตำบลบ้านมุงอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเองไปเป็นประธานในพิธีบวงสรวงเทวดาบูชาฤกษ์นะครับเปิดป่ารับการท่องเที่ยวเขาหินปูนกังหันลม โง่นถ้ำหน่องนะครับพร้อมทั้งประกอบเปิดงานกิจกรรมเปิดขุนเขาต้อนรับลมหนาวผู้พิชิตภูเขากังหันลมด้วยนะครับเพื่อที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในชุมชนของตำบลบ้านมุงครับ
โดยหลังจากเปิดพิธีแล้วนะคะ นักท่องเที่ยวและก็พี่น้องสื่อมวลชนค่ะ ร่วมกันปีนเขาหินปูนกังหันลมนะคะ ระยะทางประมาณ 415 เมตร ระหว่างทางนักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับธรรมชาติภูเขาหินปูน มีจุดชมวิวเขามี 8 จุด จุดที่ 1เขามีชื่อนะ จุดเตรียมใจ จุดที่ 2 ค่ะ จุดต้นสะพุงยักษ์ จุดที่ 3 จุดเนินหนามเพิ่ม จุดที่ 4 จุดจันผาชนะใด จุดที่ 5 ค่ะ จุดนกคุ้ม จุดที่ 6 จุดพักใจ จุดที่ 7 จุดวัดใจ และก็จุดที่ 8 นั่นคือจุดผู้พิชิตเขากังหันลม โง่นถ้ำหน่องนะคะสำหรับที่เขาหินปูนแห่งนี้นะคะ ก็มีชาวบ้านบริการการท่องเที่ยวกว่า 30 คนเลย หากพี่น้องประชาชนสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0854001727 อีกหนึ่งรอบนะคะ 0854001727 ไปกระตุ้นเศรษฐกิจท่องเที่ยวเมืองไทยด้วยกันค่ะ
ใช่แล้วครับถ้ามีเวลาคงมีโอกาสนะครับไปเก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมกันไป adventure กัน
ใช่ค่ะ ถูกต้อง ใช่